สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสำหรับคลิปนี้จะนำเสนอเลขเด่นนะครับบนและล่างหรือว่าเราจะวิ่งก็ได้นะครับเลขเด่นบนและล่างนะครับอาจจะมาหนึ่งตัวหรือว่าสองตัวนะครับสิบเจ็ดมกราคมหกหกเป็นสถิติตั้งเป็นสถิติตั้งต้นนะครับผมนะเราได้เราใช้หลักหมื่นและหลักพันบวกกันนะครับนะหมื่นพันบวกกันและบวกหนึ่งแต้มนะครับผมนะก็ตรงนี้ก็จะเข้าที่เลขหนึ่งนะครับบนและล่างมาที่บนนะครับสิบหกเอ่อหนึ่งกุมภานะครับผมนะเราได้เลขสี่หลักร้อยนะครับตรงนี้เข้าที่บนสิบหกกุมภาได้เลขเจ็ดหลักหน่วยบนนะครับเข้าที่บนตรงนี้หนึ่งมีนาหลุดหนึ่งครั้งนะครับผมนะเก้ากับศูนย์ไม่มีสิบหกมีนาครับแปดมาที่หลักร้อยนะครับผมนะบน หนึ่งเมษาเจ็ดนะครับมาที่หลักหน่วยบนนะครับสังเกตดีๆทำไมจะมาเฉพาะบนนะครับมาเฉพาะบนเลยนะครับตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดมกราคมหกหกนะครับตรงนี้ขออภัยครับผมนะวันที่สิบหกเมษาห้ากับหกนะครับผมห้ากับหกนะครับถ้าให้ผมเลือกให้ผมให้ไปที่เลขหกและกันนะครับบนมีเลขหกนะครับชา โอเคนะครับถ้าไม่ชอบผ่านได้นะครับตรงนี้ผมเลือกให้แล้วกันนะครับบนมีเลขหกนะครับก็สำหรับคลิปนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ